ไอเชี่ยมาจัดไอสัตว์ดวงกูเย็ดแม่ไม่เชี่ยสุ่มได้เฉย คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Lemon Shop นะครับผมร้านสุดตึงตลอดกาลนะครับผมโดยกด game pass นะครับผมสูงสุดถึงเลเวลเก้านะครับรับกดไม่ว่าจะเป็นผล Blox Fruits แล้วก็ pass Blox Fruits นะครับผมแล้วก็อนิเมะเอเวนเจอร์นะครับผมแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมแล้วก็รับฟาร์มด้วยนะครับรับฟาร์ม King Legacy นะครับ Blox Fruits แล้วก็แบบรถนะครับผมแล้วก็รับดึงคันโยกทำ วี สี่ อะไรมากมายนะครับผมสนใจนะครับผมใช้บริการใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ลืมบอกนะครับเออมี gift card รักด้วยนะครับโย่สวัสดีครับผมทุกคนนะวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตัวนะครับผมอ่าเปิดตัวอะไรนะครับอย่างที่รู้กันนะครับผมว่ามีการอัปเดต April Fool Day นะครับผมก็ไม่ได้มาทำคลิปอัปดงอัปเดตนะครับช่องอื่นอาจจะทำไปหมดแล้วนะครับโดยวันนี้น่ะผมจะเตรียมเงินมาอยู่ที่เอ่อ เจ็ด บี อาจจะน้อยหน่อยนะครับผมพูดง่ายคือเนี่ยจะมาสุ่มนะครับผมอ่าพูดถึงว่าสุ่มอะไรสุ่มตัว April Fool Day นะครับผมตามล่าตัวฮิวนะครับผมอ่าตัวฮิวตัวไหนเอ่ยนี่ต้องไปห้องนี้ก่อนนะครับอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตอนห้องนี้มันเปิดยังไงนะครับทำยังไงนะครับตามผมนะพีซนี่ปึ้มนะนะไอ้เชี่ยเข้าได้แล้วโอเคนะครับ โดยผมจะสุ่มกล่องนี้นะครับผมจำนวนประมาณกี่ครั้งอะ เจ็ด บี เหรอ ครั้งละ สามจุดสอง สามสอง ได้หลายรอบอยู่นะครับ จนจนหมดอะ เจ็ด บี นะครับผมว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วผมจะตั้งทิ้งไว้สุ่มประมาณ หนึ่ง วัน ไม่น่าเพชรไม่น่าจะหมดนะ หนึ่ง วันนะ ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูอีกทีนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมสุ่มไปเลยดีกว่านะครับ
Twenty-four hours later.
อ่าโอเคนะครับผมนะครับ ก็หลังจากเราสุ่มมานะครับผมเป็นเวลาหนึ่งวันนะ ผมก็เสียไปประมาณ แปด บี นะ อืมตามมาแล้วครับผมทุกคน โอเคนะครับผมมามาดูผลประกอบการนะครับโอ้เออ What the fuck man เฮียเป็นตัวแรกที่ผมเปิดได้นะผมทุกคน วันเดียวได้แบบเรนโบว์อ่ะ โอ้โห เอาไปขายน่าจะได้เจ็ดร้อยนะครับผมทุกคนอืมนะเฮียโจรวยแล้วว่าเย็ดแมมโอเคนะครับผมบทสรุปของคลิปนี้นะครับผมก็คือการเปิด หนึ่ง วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราเนี่ย จะได้ฮิวนะครับผมจำนวน หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับผมแต่เป็นอันนี้ของผมเป็นเรนโบว์น่าจะมาพร้อมกับดวงนะครับ ผมก็เติมพาร์ทไปหลายอย่างนะครับ มันน่าจะเพิ่มโอกาสแบบช่วยได้ด้วยนะครับผม ผมก็ได้เลยนะครับผมเรนโบว์นะครับ ถือว่าวันนี้ผมโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมผมจะมาทำแบบนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวลองคอมเมนต์ดูนะครับ ว่าอยากให้ผมเปิดอันไหนกล่องไหนนะครับกล่องสุ่มอันไหนเออเนี่ยลองบอกไว้ได้นะครับผมจัดให้นะครับ จะสุ่มจนกว่าจะได้เลยอ่ะเอาดินะครับผมทุกคนโอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วโอเคบ๊ายบายเพื่อน ทุกคนนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดู